สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ วันนี้พบกับดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เช่นเคยจะเจอกับเราสองคนนะคะมาติดตามอัปเดตเรื่องราวกันโดยเฉพาะในต่างแดน ผ่านทางรายการของเราเป็นประจำนะคะ เริ่มต้นกันที่ช่วงแรกกันก่อนนะคะกับช่วงสาระน่ารู้ ไปติดตามสาระแรกจากคุณสิงห์สุวรรณกันก่อนค่ะ
ใช่ครับวันนี้สาระแรกจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพราะว่าทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยงรายงานภาพบรรยากาศของงานจากวัดพุทธเมตตาที่เมืองวามบวกครับซึ่งก็เช่าอาคารในสถานีรถไฟวามบวกเป็นสถานที่ของวัดแล้วก็นางสุคนธาเบเยอร์นะครับประธานสมาคมศาลาไทยก็ได้มีการจัดทำพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อระดมทุนสร้างวัดซึ่งงานนี้ครับก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวมาร่วมงานกันเกือบห้าร้อยคน
ต่อกันที่สาระที่สองกันบ้างนะคะไปกันที่ประเทศอิตาลีค่ะ ด้านของคุณนิกกี้นะคะก็รายงานมาค่ะว่าคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการวิทยาศาสตร์ของสถาบัน Bonifaciana Academy เมือง Anagni ได้มีมติมอบรางวัลนานาชาตินะคะสำหรับรางวัลโบนิฟาชิโอนานาชาติครั้งที่แปดสำหรับงานวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมสันติภาพให้แก่นายสุรพิษกีรติบุตรนะคะเอกอัครราชทูตณกรุงโรมพร้อมแต่งตั้งเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสถาบันณอาคารพาลาโซปาปาเล่โบนิฟาชิโอวิลเมือง Anagni รางวัลดังกล่าวค่ะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติโดยมีบุคคลได้รับในด้านต่างๆอีกหลายๆท่านเลยละค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับและช่วงต่อไปครับพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณพิพัฒน์ ลาภปรารถนาประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับท่านก็เดินทางมาเยือนนครลอสแอนเจลิสโดยวันนี้จะมาทำเรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านพิพัฒน์ครับ
ครับ
วันนี้ที่เราเดินทางมาเนี่ยเราเป็นแขกรับเชิญของเขา
ใช่ครับ
หลังจากที่เขาเดินทางไปบ้านเราเพื่อภารกิจอะไรดีครับ
ครับ ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ครับ
นะครับ ระหว่างมหานครทั้งสองมหานคร แล้วก็ตรงนี้แหละครับ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมคิดว่า ระยะทางจะเป็นหมื่นไมล์ก็จริงแต่ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องนะครับคนไทยที่อยู่ใน
ครับ อือฮึ
แอล เอ เนี่ยนะลอสแอนเจลิสเนี่ยประมาณ
ฮะ
สองแสน กว่าคน ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยนะครับที่อยู่ต่างแดนมากที่สุดในโลก
ครับผม ครับ
ก็เป็นเมืองเราคิดว่าสิ่งอย่างนี้นะครับ เราจะมีการสร้างวัฒนธรรมไทย
ครับ
ให้มาอยู่ที่นี่
ครับ
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรื่องวัฒนธรรม การศึกษา การกีฬาและการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งก็พอทราบภายหลังว่าเป็นนโยบายของผู้บริหารเมือง
อือฮึ
ที่ลอสแอนเจลิสที่นี่เขาก็อยากที่จะให้มีนักลงทุนไทย
ครับ ครับ
นะครับมาลงทุนที่ลอสแอนเจลิส
ครับ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของการศึกษาบ้าง
ครับ
ผมว่าคิดอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมคิดว่าเมืองต่อเมืองต้องเชื่อมต่อกัน
ฮะ
วันนี้โลกมันแคบ
ครับ
นะครับเขาคิดว่าคนไทยที่อยู่ในลอสแอนเจลิสนะครับมีงานจัดงานประจำปี
อือฮึ ครับ
เขาเรียก Thai New Year
ครับ
ในเดือนเมษาวันที่หก
ฮะ
นะครับครั้งนี้นะครั้งหน้าที่จะมีถึงเนี่ยผมคิดว่า กรุงเทพมหานครโดยสภากรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
ต้องมาร่วมงานเฉลิมฉลองในวัน Thai New Year
ครับ
ก็คือวันปีใหม่ไทยนั่นแหละครับ
อือฮึ
ซึ่งก็เป็นขบวนที่ได้รับการสนับสนุนจากเมืองด้วย
ครับ
นะครับก็ขินให้ความสำคัญนะครับกับคนไทย
ครับก็เป็นงานที่ใหญ่ระดับโลก
ฮะพอสมควรเลยนะครับจะมีรถแห่มีขบวนซึ่งผมคิดว่าอย่างเงี้ยมันต้องทำให้ต่อยอดออกไปสู่มหานครอื่นๆ
นะฮะ ฮะ ครับ
ซึ่งเรามีความสัมพันธ์นะครับซึ่งยังจะต้องไปทำต่อ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็เป็นการแลกเปลี่ยนสานสัมพันธ์ที่ดี
นี่ก็คือข้อดีของการเป็น friendship ของกันและกัน
ครับ
ระหว่างสภากทมกับสภาของนครลอสแอนเจลิสแล้วเพื่อสานสัมพันธ์ในอนาคตเป็น
ครับ
Sister City กันต่อไป
ต่อไปครับ
แล้วก็คงจะมีโครงการใหม่ๆอีกขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษา
ถูกการกีฬา
เรื่องการ กีฬาต่างๆนานาก็หวังว่าโครงการในครั้งนี้เนี่ยจะต่อยอดแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะการนำของท่านพิพัฒน์
นะครับ ครับ
ลาภปรารถนา
ครับ
นะครับวันนี้ก็คงจะได้รับทราบเรื่องราวกันเรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับจะไปปรึกษาทางสภากทมก็คิดว่าคงจะยินดี
ยินดีครับถ้าเป็นปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เอ่ออยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด
นะครับ ครับผม ครับ
สภากทมยินดีแก้ปัญหาครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับดีครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เราทำมาหากินกันอยู่ทุกวัน แต่บางคนทำมาหากินแล้วทำมาทำไป ยิ่งมีความทุกข์เพราะอะไร ก็เพราะว่าในขณะที่ทำมาหากินนั้น เขาไม่ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การทำมาหากินของเขาจึงเป็นที่มาของความทุกข์ การทำมาหากินด้วยวิธีการที่ไม่ชอบอย่างนี้ อาตมาขอเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการทำมาหากรรม ส่วนใครก็ตามที่ทำมาหากินแล้วมีธรรมะ คือใช้วิชาการที่ถูกต้อง แล้วใช้วิธีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ละเมิดกฎทางศีลธรรมจริยธรรม คนอย่างนี้ทำมาหากินได้เงินมาก็เป็นเงินเย็น ใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ต้องหวาดผวาว่าใครจะตามมา จับได้ไล่ทันเรา เพราะเราไปทำอะไรไม่ดีไม่งามเอาไว้ คนประเภทที่สองนี้แหละท่านเรียกว่าคนทำมาหากิน พร้อมๆกับที่ทำมาหาธรรม ฉะนั้นอยากมีความสุขอย่าลืมทำมาหากินด้วย ทำมาหาธรรมด้วย ใครทำได้เช่นนี้ จะมีความร่มเย็นเป็นสุขทั้งทางโลกทั้งทางธรรม
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณพิษณุสุวรรณชฎนะครับเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่านะครับ สวัสดีครับท่านท่านทูตครับท่านทูตไปรับตำแหน่งนานยังครับ
สวัสดีครับ ไปรับมาปีเศษครับ
ปีเศษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ทางพม่ากับไทยตอนนี้แนบแน่นยิ่งขึ้น
ครับ
อยากอยากคุยถึงเรื่องชุมชนไทยในในพม่าเป็นไงบ้าง
ครับ ชุมชนไทยในพม่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประมาณ สี่ร้อย คน
ครับ
ที่ ลงทะเบียนไว้กับทางสถานเอกอัครราชทูต ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ
ครับ
มีทั้งที่ลงทะเบียนแล้วยังไม่ลงทะเบียนเนี่ยผมคิดว่าไม่น้อยกว่าพันคนละตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีที่ไป ท่องเที่ยวแวะไปเยี่ยมเยือนญาติมิตรพี่น้องกันในแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณสัก สองพัน คนต่อวันครับ
สองพันคนประมาณแล้วทีนี้เอ่ออาชีพหรือธุรกิจที่ทำอยู่ในของคนไทยที่ทำอยู่ในพม่าส่วนใหญ่เป็นอะไรนอกจากโรงแรม
ครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่เป็นพนักงานของบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะครับอย่างเช่น
ครับ
ซี พี บริษัทเครือซีเมนต์ไทย
ครับ
ปตท.นี่ก็เป็นเป็นพนักงานซึ่งพวกนี้ก็จะอยู่ วันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขามีโอกาสก็อาจจะกลับบ้านนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำอยู่แล้วดั้งเดิมส่วนใหญ่ก็เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับ
ครับ
พนักงานโรงแรม ร้านอาหารสปานะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่สามตอนนี้เพราะเป็นธุรกิจใหม่ๆที่เพิ่งเข้าไปเปิดนะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเสริมความงาม
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ พวกธุรกิจต่างๆที่ตอบสนองกับความต้องการใหม่ๆของ ประชาชนเมียนมาครับ
ครับทีนี้พูดในแง่เศรษฐกิจการลงทุน คนไทยเริ่มไปลงทุนที่นู่นมากขึ้นไหมหลังจากมีพม่าเริ่มลักษณะของการเปิดประเทศมากขึ้น
ครับจริงๆทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดครับ
ครับ
สถิติคนไปมาหาสู่กันในปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง
ครับ
ทั้งคนพม่าไปไทยและคนคนคนไทยไปพม่าก็เพิ่มขึ้นในสัดส่วนเรียกว่ามากกว่าเท่าตัวนะครับ
ครับ ครับทีนี้ในในฐานะที่ท่านเป็นเอกอัครราชทูต ที่ดูแล ทั้งคนไทยแล้วก็ดูเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คิดว่าถ้าเปิด เอ ซี ขึ้นมาเนี่ยหรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นมาแล้วเนี่ย ที่คนเขามองว่าแรงงานจากพม่าจะทะลักเข้ามาแต่ทางไทยก็กลัวว่าจากจากเมืองแรงงานพม่าจากเมืองไทยจะทะลักกลับไปเนี่ยท่านมองยังไง
ครับผมคิดว่าเรื่องของของการเคลื่อนตัวในในลักษณะที่เสรีมากขึ้นของแรงงานเนี่ยก็คงจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะนั่นคือ
ครับ ครับ
คือปรัชญาของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนเพราะว่าการเคลื่อนตัวของแรงงานเหล่านี้นี่จะเป็นแรงงานมีฝีมือแล้วก็แรงงานที่มีความชำนาญนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งโดยประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่น่าไปวิตกกังวล
ครับ
นะครับว่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับแรงงานในประเทศไทยเนี่ย แรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทยก็ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าจำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะ เคลื่อนย้ายกลับไปในพม่าเนื่องจากว่าก็มีความต้องการต่างๆมากขึ้นในพม่าโดยเฉพาะ แรงงานที่มีฝีมือทั้งหลายยกตัวอย่างเช่นในสาขาการก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
แต่ผมก็ยังไม่คิดว่ายังจะเป็นเรื่องที่น่าหวั่นวิตกในวันนี้นะครับเพราะว่า พม่านั้นอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศนะครับการพัฒนาก็ยังไม่ได้กระจายไปทั่วประเทศยังกระจุกอยู่ตามเมืองใหญ่ๆอยู่เพราะฉะนั้นความต้องการของแรงงานก็คงไม่ถึงกับทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายตัวไปเป็นจำนวนมากๆครับก็ขอให้ผู้ประกอบการไทยก็ให้ความสำคัญกับแรงงานพม่าที่อยู่ในสังกัดนะครับ
ครับ ครับ
ปฏิบัติกับเขาดีๆ ให้เกียรติเขา ตาม พื้นฐานของ พี่น้องชาวอาเซียนด้วยกันผมก็มั่นใจครับด้วยสิทธิประโยชน์ต่างๆค่าแรง
ครับ ครับ
ในเมืองไทยที่ก็สูงมาก ชาวพม่าเหล่านี้ก็ยังจะสมัครใจที่จะอยู่ทำงานในประเทศไทยครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น แล้วในเรื่องนะอีกนิดนึงในเรื่องของประวัติศาสตร์คงไม่มีการพูดถึงกันแล้วเพราะว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
ครับประวัติศาสตร์เนี่ยจะ ว่าว่าวันนี้ไม่มีประเด็นเลยก็คงจะ อาจจะเกินจริงไปหน่อยนะครับ
ครับ
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ย ปมในใจเรื่องประวัติศาสตร์ของชาวพม่าต่อไทยนั้นเนี่ยมีน้อยมากนะครับ
ครับครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งนะครับประเทศพม่านะครับคุณพิษณุสุวรรณชดนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ช่วงนี้มาถึงช่วงของปฏิทินต่างแดนนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับปฏิทินแรกของเราจะมาดูคนไทยในสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับทางด้านของนายสมชายไทยทันครับประธานมูลนิธิธารน้ำใจในนครลอสแองเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียครับก็ได้มีการนำเงินตามโครงการสร้างห้องน้ำที่โรงเรียนบ้านมาแฟบนะครับที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งก็เป็นของชาวไทยในสหรัฐนี่แหละนะครับไปมอบให้แก่ผู้บริหารของโรงเรียนดังกล่าวด้วยครับ
ไปดูปฏิทินที่สองกันบ้างนะคะไปกันที่ประเทศอังกฤษค่ะขอเชิญร่วมงานทอดกฐินและลอยกระทงนะคะณวัดพุทธประทีปที่กรุงลอนดอนในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะช่วงเวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการออกร้านจำหน่ายอาหารการแสดงวัฒนธรรมไทยแล้วก็การประกวดนางนพมาศพร้อมทั้งกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายให้กับผู้ชมได้ติดตามกันที่งานค่ะ
ใครสนใจอยู่ใกล้เคียงก็ไปร่วมงานกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งกันเข้ามาได้ครับผ่านทางอีเมลของเรา thai oversea one at gmail dot com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย